สวัสดีค่ะ แล้วน้องตองก็จะเอาอาหารให้น้องหมาก่อนจะไปหาปลากับคุณพ่อนะคะ วิวบรรยากาศก็สวยๆ เอาอาหารไปให้น้องหมากินกันก่อนเลยนะคะ ก่อนจะไปจับปลาค่ะ
เดี๋ยวน้องตอง
นี่นะคะก็เอาอาหารให้น้องหมากินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องตองก็จะไปหาปลากับคุณพ่อกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
น้องตองก็นำ <coughs> ทางไปหาปูหาปลาแล้วครับผม น้องตองก็อยากจะออกมานามาสวนกับพ่อทุกวันนะครับ แต่ว่าลุงหว่างไม่ได้ให้น้องตองออกมานะครับ วันนี้น้องตองหยุดเรียน 4 วันนะครับ ก็เลยให้น้องตองออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาปลากันก่อนนะครับ หาปลาที่สระน้องตอง ไปกันเลยครับ น้องตองก็ใส่เสื้อของลุงหว่างนะครับ เพราะว่าเสื้อของน้องตองมันมีแต่ตัวงามๆสวยๆ ก็น้องตองก็ไม่ได้ใส่มานะครับ ต้องใส่เสื้อของลุงหว่างนะครับ FC อย่าหลงเด้อ พุ้นน่ะ น้องตองนะ อันนั้นน่ะ ไม่ใช่ลุงหว่างนะครับ โอ้ย กลัว FC จะว่า เอ้ย ลุงหว่างนะ นั่นน่ะ ลุงหว่างทำไมตัวน้อยแท้วะ อ่ะ ไปหาปลากับน้องตองกันเลยนะครับ
เย้
ไปกันเลย เดี๋ยวจะลุยตรงนี้แหละ สระน้อยนี่
ตรงนี้เหรอ
ไปกันเลย นะครับ น้องตองก็ซ่อนแล้ว โอ้ย ฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปเอาข้างฮ่มก่อน เอาแหก่อน
พ่อตัดหญ้านาน ฝนก็เลยตก
น้องตองก็ถ้ามาเห็นฝนตกแฮงก็มาเฮาฮ่มนี้นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ให้ฝนอย่าตกเถอะบ้าง
โอ้
เดี๋ยวพอลงไป
ฝนอย่าตกแล้ว ใจจากเธอไม่ได้ ฝนหยุดแล้ว
เออ
ไปแล้วนะ พ่อ
เออไปเลย
ทิ้งคันลมแล้วนะ
ไปผมไปปากเลยก่อน
ปากไว้ยังไง นึกว่าจะไม่ได้ตกปลาแล้วพ่อไม่ได้เอาปลา
ที่ไม่เห็นเนาะ
ลองดูก่อน
ไปทั้งมือแล้ววะ <laughs> มันเลิกไหน
เออมีพ่ออยู่หนูไม่เป็นไรหรอก
มันไปทั้งเลยเนาะ
ไปเถอะปะ ถ้าเราอยู่แบบนี้มันไม่เห็น
เดี๋ยว โอ้ยพี่สม เดี๋ยวหัวโตมีกัน
เฮ้ยเจอกระปู เจอกระปูเยอะเลย พ่อดูหนูเจอกระปูนะ เพราะใส่ใจคอ
มีคือ
ทำไมเราไม่ลองลงสระ
มันเรื่องของ
เพราะว่า
ตึ้ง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 .
ลงมันเลิกไหล ต้องลงตรงนี้ ปลาเลิกแต่เด้อ ปลาต้มหู ต้มอยู่ไหน
เฮ้ยพ่อจะมา พา
มันเลิกแล้ว ถ้ามันตรงนี้มันห้อมเนาะ มันก็ปลาก็อยู่แถวนี้แหละ ว้าย โอ้ย ไปแล้วแบบนี้ ระวัง
ตอนนั้นพ่อจะจำได้อยู่ไหมผมจะได้ปลา
เดี๋ยวยังเรียนนี่
พ่อไม่ลงไปเลย
มันเลิกวัน
อ้าวไล่มันทำไม
ไปให้มันลงตรงนี้ก่อน
จะหวานเห ถ้าตรงนี้มันไม่ลึกหรอ
ลึก ลึกได้ ว้า
อ้าว ลงไปปะ ลงได้เหรอ
ลึกได้ เฮ้ยมันคิดจม มันคิดจมเว้ย เดี๋ยวขึ้นมาใส่ก่อน
อืดจัง ต่อทำไมอ่ะ
โอ้บอลนะ
เฮ้ยพ่อหนูเจอกุ้งอีกแล้ว
ห้ามพูดนี้นะ
เกือบจะหายนั่นแหละ
น้ำลึกเลย
จ้า
ได้อยู่บ่
โอ้โห ได้แต่ปลาตัวน้อยๆอ่ะ เฮ้ย หนูเจอไข่
ลึกลึก
เจอปลาน้อยๆด้วย
โอ้
เอา เริ่มละ เริ่มลึก <laughs> สนุกมากเลยค่ะ FC ทุกท่าน ว่าจะมาหาปลาแต่กลับมาเล่นซะงั้น พ่อได้ปลาหรือยัง
เดี๋ยว มันเริ่มตัวบักใหญ่อยู่
เห็นเหรอ
อืม
หนูยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
มันไปไหน
อีนี่ ได้แต่ขี้ตุ้ม สนุกจัง ฮะ อุ้ย พ่อได้แล้วเหรอ
ได้เลย อุ้ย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 
อุ้ย ดวงดีเกิน เลยไม่ค่อยอยู่ เฮ้ยหยุด เจอแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อย
เฮ้ยได้กบแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน
อ้าวกบเหรอ
ได้กบได้กบ
ไหน กบเหรอ หนูนึกว่าปลา
กบนะครับเนี่ย ถูกกบแล้วครับ
กบอึ่ง
ได้กบแล้ว
กบหรืออึ่ง
กบ เดี๋ยวคว้างอีก
พ่อไหนขอดูหน่อย
นี่ไง
กบทำไมมันตัวใหญ่จัง
เฮ้ย กบอันนี้อ่ะ
กบอันนั้นเหมือนอึ่ง
ตัวใหญ่นะกบเนี่ย
พ่อพาหนูมาหากบหรือหาปลา
หา เอา
หาหมดเลยเหรอ
ทุกอย่างเลย เอาทุกอย่างเลย
ไม่มีปลาให้เราเลย
เดี๋ยวทีนี้มันขาดนะพ่อเห็น แยงขาดเลยเนี่ย โอ้แยงขาดนะ มันออกได้นะ
ออกได้เหรอ
ได้
ทำไมมันออกได้ มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ไหนยางอะ
ไม่มี ไม่ได้เอามา อันนี้ยางมัดผมหนู
ยาง
เฮ้ยพ่อ ได้ลูกกบ
เฮ้ยพี่เสคักแผล ไม่พอก็เอาไป อันนั้นออกเนาะ เฮ้ยมันไปเลยเฮ้ย ไปคักๆแล้วพวกนั้น
ไม่ไป อ๋อน้องตองซ่อนได้แล้วนะคะ FC ทุกท่าน ปลาตัว ใหญ่ใหญ่ ขอจับหน่อย นี
เฮ้ย่ เอาไปขี่คือๆนี้
อ๋อ โอ้ยตาย ว้าย น้องตองก็ซ่อนปลาได้นะคะนี่ปลาตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวแรกนะคะ
เราเล่าไหม
อ๋อเดี๋ยวน้องตองก็พอมีกินแล้ว